สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ้แดงก็มาอยู่ที่วัดภูสี่ศูนย์เนาะค่ะนำเงินมาถวายเป็นตัวแทนนำปัจจัยมาถวาย ของคุณอัญญพักษ์หนึ่งพันบาทค่ะ เมื่อกี้ก็ไปมอบให้ปู่สี่หกบ้านจำปามาเนาะ สองพันบาท วันนี้เพิ่นก็มอบมาทางของปู่สี่ศูนย์เฮานี่หนึ่งพันบาทเนาะคุณอัญญพักษ์ อ่าแล้วคุณปรุงกิจสว่างวาลีห้าร้อยบาท คุณพรพิมล จัดซ้ำ หนึ่งพันบาท คุณหลอม สมเพชรหกร้อยบาท คุณสมจิต ธรรมสารหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะท่านผู้ชมสิได้มอบให้ปู่สี่ศูนย์ห้าเป็นหนึ่งพันสองพัน สามพัน สองร้อยบาทเนาะค่ะสามพันสองร้อยบาทพอดี แล้วคุณนัทธา คุณนัทธานี่ฝากไปทำบุญปู่ชีปะขาวห้าร้อยบาท วัดปูสามหกสี่ห้าร้อยบาทนี่เจ๊แดงบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะอาจสิจัดการโอนให้ค่ะ โอนให้ปู่ทั้งสองปู่เนาะสองวัดนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณนะคะ ร่วมบุญร่วมกุศลมากกับเจ๊แดงให้เจ๊แดงเป็นสะพานบุญ ทำบุญน้ำกันมอบถวายสร้างวัดสร้างว่า สร้างวัดนั่นวัดนี่แนะวัดละเล็กละน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม จากบาทเจสิมอบให้ปู่ หนึ่งสองสาม สามพันสองร้อยบาท หกเจ็ด โอ้ยสามพันสามร้อยบาทเนาะ สองพันสามร้อยบาทโอ้ บวกผิดบวกถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมอบถวายให้ปู่นะคะ จานมานะครับ มากับพระหัตถ์มากับสีนกค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะมอบถวายปู่เนาะ ให้เพิ่นได้สร้างวัดสร้างว่าอาพระหัตถ์เป็น ถวายปู่ถวายแล้วก็แล้ว
นี่ครับผมก็มากับ เจ๊แดงนะครับเนาะก็มาเงินถวายปู่ครับผม
มื้อนี้สิมาเล่าความฝันสู่ปู่ฟัง
ของผมกับมานะครับเนาะ
<laughs> ปู่ได้ยินไปเนาะอยู่ในคลิปเจ๊แดง
ของผมก็มีห้าพันบาทของแม่จะบาทแม่จะบาท
สองพันสองร้อยบาท
ของผมหาพันนาะครับเนาะก็ถวายปู่ครับผม สาธุนะครับเนาะทุกคนครับผม
โมทนาสาธุค่ะ
นะครับเด้อทั้งบ้านนะครับเด้อ
ฝันแม่ปู่เมื่อคืนนั่นซื้อเลขแล้วยามมื้อเช้า ซื้อเลขของปู่ของพหัสนี่ล่ะ แล้วก็ซื้อไว้แล้วก็ไปเลย ไปอยู่เมืองเลย ก่อนนอนก็อธิษฐานว่าสาธุเด้อคันเลขผู้ใดสิถูกให้ฝันเห็นผู้นั้นว่า เออ
อืม
คันเลขของพหัสถูกก็ให้ฝันเห็นคันปู่ถูกก็ให้ฝันเห็น อ่าก่อนนอน กราบพระบัดนี้ นอนฝันบ่บ่เคยฝันดิฝันนี่ก็จื่อบ่ได้สิเป็นคนบ่ค่อยฝัน ฝันแล้วก็จื่อบ่ได้ อันนี้จำได้คืออีหลีนี่ อัน ฝันว่ามาหาปู่ก็ใส่ชุดสีเหลืองนี่ล่ะก็เห็นปู่หาถอดรองเท้าไว้ก็ไปไหว้ปู่บัดนี้สักพักก็เปลี่ยนมาเป็นว่าคนหลายหลายปู่ก็นั่งอยู่ใส่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีฟ้ากับขาวลายน้อยๆบัดนี้ก็ใส่กางเกงยีนตัดผมผมคือของพระหัตถ์แต่ว่าสั้นคือผมทหารนี่แต่ว่าบ่สั้นปานนั้นผมเกรียนสมัยเก่าละมั้ง
อืม
เออนั่งอยู่ปู่ก็มีน้องชายใส่เสื้อสีขาวเด้คุยกันกับน้องชายเจ๊แดงเลยถามว่าแม่นหยังล่ะปู่ซั่นก็บ่ได้ยินก็ถามว่าแม่นหยังล่ะปู่อีกบัดนี้จังอ๋อบัดนี้เจ๊แดงศูนย์ว่าซั่นปู่ว่าเขาว่าอั่นแม่นเจ๊แดงสิมาขอเงินกับปู่ส่วนแบ่งกับปู่บ่ซั่นเด้บัดนี้โอ้ยศูนย์ขึ้นเลยศูนย์แฮงอีหลีป๊าดคนจังเจ๊แดงนี่บ่สิเอาเงินวัดเงินวาสิไปทำบุญหลายๆวัดนี่บ่เคยจักเที่ยสิไปขอนำมันวัดนั่นวัดนี่
ฝันบ่แม่ฝันความ
สิไปส่วนแบ่งความฝัน
ความฝันอ๋อ
แต่มันคืออีหลีนี่ <laughs>
ครับ
คนจังเจ๊แดงบ่เจ๊แดงมีหลายล้านแล้วเดือนสกาวยิ่งมีหลายเว้าพร้อมเด้เว้าอยู่ในความฝันนั่นน่ะเจ๊แดงมีหลายล้านแล้วซั่นเดือนสกาวแฮ่งมีหลายซั่นบ่เคยเอาเด้อเงินวัดวัดเงินพระเงินเจ้าว่าซั่นศูนย์แฮงอีหลีเด้แต่ว่าปู่แต่งตัวหล่อๆแต่งบ่ทันเฒ่าเดะประมาณเบิ่งหน้าตาก็สิยี่ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดนี่ล่ะเออบ่เฒ่าบ่ถึงสามสิบสี่สิบเดะบ่ทันถึงสี่สิบเดะหน้าตาน่ะในความฝันน่ะฝันแบบนี้สิถูกบ่เลขน่ะ
อืม เจ๊แดงฝันเนาะนี่ครับผมแม่ฝันถือดอกแม่
ก่อนอธิษฐานน่ะคันสิเลขว่าคันเลขผู้ใดสิถูกให้ฝันเห็นผู้นั้นนะ
อืมเห็นบ่
ก็ฝันเห็นปู่
เป็นฝันปู
อธิษฐานอยู่ติ
จ้า
อธิษฐานบ่
อธิษฐาน
อืม
ก่อนนอนก่อนสิหลับลงนี่ยกมือใส่หัวสาธุเด้อคันอันก็กราบพร้อมที่แรกกราบพร้อมกราบแล้วก็อธิษฐาน
อืม
อยู่อยู่ห้องพักอยู่เมืองเลยน่ะ
ครับ
เพราะว่าซื้อซื้อแล้วยามมื้อเช้าเนาะยามมื้อคืนก็ไปนอนอยู่เลยเลขสิถูกหรือสิเป็นจั่งใด
แม่ซื้อลายเลยบ่เรียกปู
ซื้อไว้ตัวละแสนหนึ่งตัวละสองแสนน่ะเขาให้อันนั้น
เขาจะบ่ขายให้ขายแม่บ่ขายแม่
เขาเขาเขาให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอดิเจ็ดหก
ที่แรกในใจว่า
เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ตอนได้เลขจากปู่ใหม่ๆนี่หรือตอนว่าทันมา
เจ็ดสิบปู เอาเขาโทษมาว่านนี่แม่ให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอดิเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เอ๊ะนี่ไม่แต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง
บ้านผมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ปู
ห้าสิบอ่ะ
มันไปทางไหนไม่แต่ห้าสิบมันก็จะซื้อบ่ได้
อืมบ้านผมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะมา
อืม
โอ
เจ็ด
ครับร้อย
้
สิบอยู่อยู่บ้านเอาบ่เขาว่า
ละเจ็ดสิบ หมื่นหนึ่งจ่ายเจ็ดพันหมื่นหนึ่ง
เอาก็เอาตัวได้ซื้อไปละหั่นดอกอัน ในความฝันนั่นคือศูนย์อีหลี ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ได้ศูนย์อีหลีบัดนี้ศูนย์แรงอีหลี เออศูนย์แรง
นี่นะครับความฝันของแม่ครับผมแม่เจแดง
ศูนย์นั่นคนปล่อยคลิปก่อนน่ะปู่ศูนย์เอ้ามาฝันอันใดเป็นต้นนั้นบ่หรือเลขเขาเจ้าว่าเลขสิมาศูนย์บ่ว่าซั่นสี่ศูนย์บ่สี่ศูนย์ก็บ่ซื้อดอกหั้นดอก เลขปู่ถูกแล้วฝันเห็นปู่แต่งตัวหล่อว่าซั่นนั่นล่ะ
ก็เจ้าไปซื้อกับฝันดีดี โอ้ยฝันดีคักหลายมัน มันแม่นบ่ล่ะหรือมันสิลอยเสียตังค์บ่จะต้องเรียกว่า
<laughs> นั่นล่ะเนาะ <laughs> ก็
พวกพวกไทยสว่างมาทั้งทั้งตลาดสดเขาเจ้า
อืม
กับปู่ฝันดีบ่ว่าซั่น อุ้ยบ่ซื้อเลขมันมันสิฝันซะแต่ว่า ว่าบ่ได้ซื้อเลขตัวนั่นน่ะว่า แต่เฮ็ดให้เขาเจ้าลุ้นซื่อๆเลยว่าจั่งซี้ ก็ฝันดีดีเด้ล่ะว่าซั่นซื้อเบิ่งแล้วว่าซั่น พวกหนึงเพิ่นอยากเห็นหน้าปู่สี่สิบก็เจ้าเลยมานำกัน
ว่า
อืม
เขาเจ้าคือรู้ค่ะ
ขั้นขั้นรถไง
เขาเจ้าคือรู้
แล้วปูมีเหลือปูตัวเล็กตัวตัวหนึงเจ็ดหาบ่ ห้าห้าเจ็ดหาหรือว่าห้าเจ็ด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดหก
อันนี้
ตั้งใจว่าสิซื้อตัวละล้านหรือตัวละห้าแสนพู้นเดะปู่ บัดบัดซื้อไปแล้วมันบ่แม่นเงินน้อยๆเดะ
มันบ่ได้กลับยากดอกเลข
คันซื้อตัวละห้าแสนนี่
มันเป็นหลักคิดหลักหน่วยของมัน
ก็สิลงทุนเป็นแสนพู้นเดะ
แม่นบ่ปูบ่ต้องกลับมันบ่
บ่ตรงๆเลย
ตรงตรงเลย
ตรงบ่ต้องกลับ
ล่างอย่างเดียวตรงๆ
มาดู
ห้ามกลับมันบ่
โอ้ยบ่ได้กลับยาก
แล้วปูมีคนถามมีแฟนคลับถามว่าเลขปูเปลี่ยนบ่
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนบ่ครับ
บ่เปลี่ยนดอก
งาน
ว่าเพิ่นเพิ่นมาถามแม่แม่ว่าอัน ปูมาถามปูให้แหน่เลขปูเปลี่ยนเป็นจั่งใดเปลี่ยนบ่เพิ่นมาถามให้แหม
ที่แรกมั่นใจสองหกดิ เขาเจ้าว่าเลขมาสองข้างล่างเพิ่นว่า
แม่นบ่
อืม
วางกันหลาย
มั่นใจว่ามาสองที่แรก
แม่นบ่แม่ มาสอง
ในความคิดน่ะ มั่นใจว่าเขาเจ้าว่าเลขข้างล่างมาสอง บัดนี้สามมาพาบัดนี้
นี่เนาะเลขปูครับผมนี่
สามมาพา
เลขปูสี่ศูนย์แล้วปู
น้ำพวกขาด
ปูวงกลมปูวงกลมให้เจ็ดหกนะครับเนาะ
แม่หาสามมาพา
งานเจ็ดหก
วงวงกลมเจ็ดหกครับผมเลขปู เลขปูบ่กลับเลยมั้งปู
บ่กลับ
บ่กลับเลยตรงตรงเลยบ่
ตรงๆเลย
หาสามมาพาคืองวดก่อนนี่เลขเฮามาสี่หกแล้วแม่นบ่
กลับ นี่ครับผมเลขปูสี่ศูนย์นะครับ
พาหัดเอาเลขแปดหกกับเก้าหกไปพา
แม่นพอที่แล้วเนี่ยผมโอ้
โอ้ย
เนาะมักมักสี่หกกันเนาะ
ผม
สี่หกพอแห้งแล้ว
ผมมามักทำไหนได้ปูที่แรกผมมักอยู่ที่เหลียวมาเห็นมาพอปูเก้าหกกับแปดหกเดี๋ยวเป็นใจเลย
คือตอนนี้ล่ะเขาเจ้าเอาสามห้ากับเก้าห้ามาพาเดี๋ยวนี้กับห้าศูนย์นี่เลขกำลังดังมา
แม่นบ่
ห้าศูนย์สามห้าเก้าห้าเดี๋ยวนี้มาพาเฮาอยู่เดี๋ยวนี้
หลายตัวเลยไม่เอาซ้ำนี่พ่อแล้ว ผมบ่ซื้อหลายผมก็เลย
ถูกนี่
เอาซ้ำนี่พ่อ
เฮ่จนจนเนี่ยได้กำไรผู้ละบ่กี่หมื่นโอ้ย
แม่นแล้วซื้อ
บัดเขาเจ้าถือผู้ละสี่แสนเจ็ดแสนเขาเจ้าบ่ปาก
แม่นแม่น
เออ ของ
เขาเจ้าซื้อเขา
วันนี้ละเฮ่ว่า
เฮา
เจ้าเขาเจ้าซื้อได้เด้เขาเจ้าซื้อได้เขาซื้อบ่ได้แม่มันกันมันเท่ามันกันไหมแม่
ซั่นติ
เออแม่นอยู่
นี่ครับเนาะเหล็กปูสี่ศูนย์ครับผม
เขาเจ้าถูกได้หลายแสนเขาเจ้าบ่ปากเฮาถือกำไรผู้ละนั่นหมื่นนั่นพากันเฮว่าซั่น
เจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดห้าปู กันแล้ว <laughs> โทรมาเมื่อวานเขาเจ้าเพิ่งโทรมาโทรมาจ่ายหลักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่แรกได้เตรียมอยู่บัญชีมาโทรมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ๊แดงยังบ่ทันเห็นสูตรปู่เด้อของพระหัตถ์ให้เบิ่ง
ผมเห็นผมรู้จักแล้ว
ให้เบิ่งเด้อบ่แม่นเห็นที่เพิ่นเขียนไว้เจ็ดงวดแปดงวดนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่
มาให้เบิ่งแหน่
คุณน้ำปูนแล้วบนรู้จักดอก
คันแม่นเจ๊แดงเห็นจั่งซี้งวดก่อนคันได้มานำพระหัตถ์เจ๊แดงถูกหลายเด้อ
สูตรใหญ่เต็มๆมันสิมีอยู่หกเนาะ
ครับผมหก
หกโตบ่
นี่ก็จะมาเขาเจ้ามาเบิ่งให้เขาเจ้าฝาก
อ๋อ
อ๋อครับ
สูตรใหญ่เต็ม
ปู่คัดออกบ่ค่ะ ตัดออกบ่
บ่บ่แม่นคัดออก
มันได้ตั้งได้ส่ำนั้นบ่
จังได๋
อ๋อ
ก็คัดออกตัดสองตัวนั่นนี่นี่นี่สูตรมันเนาะ นี่นี่นี่มันจะเป็น
เอาอยากเบิ่งตั้งแต่ตัวที่ว่า
อืม
เห็นพระหัตถ์ลง เห็นพระหัตถ์ลงงวดก่อนบ่คันได้มานำพระหัตถ์บ่
นั่นนั่นนั่นตัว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 คัดออกบอกว่านะพี่พี่เห็นป่ะตัวบ่มือเห็นป่ะ
ฟังฟังนี่ฟังนี่ทั้งหมด
ค่ะค่ะเดี๋ยว
ลักสิบลักหน่วยมัน
จะเอาตัวแต่ตัวนี้ล่ะ นี่ล่ะ งวดเก้าหนึ่งก็ออกเก้าสองเทิงก็ออกเก้าหนึ่งพร้อมเนาะ
นี่ครับผม ของปูสี่ศูนย์นะครับเนาะ
แม่นแต่ว่านั่นเป็นเลขล่าง
นี่ครับ
บัดนี้ก็
ล่างอย่างเดียวนะ
งวดสามแปดแปดเจ็ดแปดแปด
มันสิตรงๆนะครับ
นี่ นี่เนาะคันแม่นเจ๊แดงมานำมื้อนั้นเห็นจั่งซี้ห้วยจัดหนักตัวละแสนละแสนสองสามแสนงวดนี้ก็สิเอาหลักห้าแสนหลักล้านพู้นแหล้ว คันได้มานำน่ะ
งวดว่าว่าพ่อซื้อได้อยู่เนาะว่า
น่ะ
แต่ว่างวดนี้ซื้อบ่ได้ล่ะ บ่ทันได้ไก่มือซื้อ
แม่นปู
งวดนี้ก็สองแปดสามแปดก็ออกสามแปดเนาะงวดสี่ศูนย์มีสองตัว
ล่างอย่างเดียวเลยนี่
งวดนี้ติมาหลายตัวเนาะค่ะ โอ้ นี่แหม
มันมันเป็นแค่งวดอันมันแปดแปดตัว
งวดแปดแปดนี่เด้อ
มี งวดงวดแปดแปดนั่นน่ะเห็นบ่
งวดแปดแปด
งวดแปดแปดมันแปดมาบนแปดโอ้แปดมาหลักสิบแปดมาหลักหน่วยมันเลยออกแปดแปด
อ๋อนี่นี่นี่ นี่แปดงวดแปดแปด
มันงวดนี้พันเจ็ดมาหลักสิบ
อันนี้มาสามตัว
หกมาหลักหน่วย มันก็เลยเป็น
สาม อันนี้ก็สองงวดห้าเก้า
มันก็เลยหลาย
งวดห้าเก้ากับห้าศูนย์เนาะ
บ่เกินบ่เกินสี่คู่แม่
งาน ซ้ำนั่น
โอ
บ่เกินสี่
บ่เกิน
้
คู่
บ่เกินสี่คู่เลขปูน่ะ
อันนี้หลายสุดละ
ปู่คือบ่โทรไปบอกแหน่
โท่งเด้
โทษจังแต่บ่โทษยังซื้อบ่ได้อยู่
คันแม่นจั่งซั้น บ่เอ้า
เออ
อุ้ยมันบ่ทันดังทางเราซื้อได้อยู่เดะเดะ
ซื้อบ่ได้ ก็เจ้านั่งย่านพวกกัน
โอ้โอ้
อันแอดมาหาทายมันซื้อยากพวกนั้น
อ๋อเขาเจ้าแฮ่งย้านเดี๋ยวนี้ก็ย้านเอ้าคันถูกงวดนี้งวดหน้า
ย่าน
งวดต่อไปบ่ออกคลิปดอก
แม่เลขปูเด้อล่างอย่างเดียวแม่นปู
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ
อืม
ห้ามกลับด้วยปูวานนะปู
เออบ่กลับ
บอกกลับด้วยครับผม
ตรงตรง
นี่ครับผมล่างอย่างเดียวครับผม
เอาไปหาเอาอีกบ่มื้อนี้
บ่กลับบ่บนบ่
ไปหาเอาอีกบ่
มันสิเป็นบนกระยามัน
แมนเนาะ
ตัวเออ
คันเป็นบนมันก็สิมาคือยังงวดเก้าหนึ่งเก้าสองนั่นล่ะ
ก็มาก็ยังงวดเก้าหนึ่ง
อ๋อ
โอ้
เก้าสอง
มันมา
คันเป็นบนมานำกันเลย
แม่น แม่นก็เป็น
ก็ซื้อบนไว้อยู่
โอ้ยล่างอย่างเดียวมันเปลี่ยนตัง
ล่างอย่างเดียวแม่นเป็นเปลือง
ล่างอย่างเดียวเด้เลข
ปู
ล่าง
ล่างเด้นี่
ล่างอย่างเดียวเนาะปู
ปูสี่หกปูบ้านจำปา
แม่น
ห้ามกลับพร้อม
นั่นเพิ่นบอก
โอ้ยอันนั้นเพิ่ง
เพิ่นบอกว่าเจ๊แดงสิได้หลายเด้งวดนี้ ตามตามเพิ่นนิมิตฝันนะนะ ได้ได้หลาย
ล่างอย่างเดียวห้ามกลับด้วยนะครับเนาะ
เบิ่งดูค่ะท่านผู้ชมมา
ล่างอย่างเดียว
เพิ่นได้ตัวใดมา
เบิ่งดู
จำปา
ถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นบ่
ได้
ที่ตรงกับเฮามีแปดหกค่ะ
แปด แปดหกแปดเจ็ดแปดเก้า ครับล่างหาศูนย์กับหกศูนย์ครับ
ถูกมาตรงๆหลาย
ครับผม
อ้าวท่านผู้ชม
เอานี่ครับผมเนาะเบิ้งเบิ้งครับผมครับ
รวยๆถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะเด้อ
นี่ครับผมกับ
สนใจครีมก็ทักมาโทรมาเรื่อยๆพระเจ้าโทรมายาม
นี่ครับผมนี่ ตัวเลขปูเขาไปแล้วครับผมยี่สิบเอ็ดงวดแล้วครับเนาะตัวเขียนไปแล้วข่าวๆผม เห็นข่าวๆหนึ่งงวดสองงวด
งวดที่ยี่สิบสองเลยนะ
สามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดแปดงวด คนที่เก่าคนหนึ่งครับผมเพราะว่า เป็นหลายเนาะครับเนาะยี่สิบยี่สิบงวดคนนะมันหลายผล
มันมันเป็น แปดมาหน่วย
แปดมาสิบแปดมาด้วย
อืม
เออ
เรียกว่าแปดแปด
เออมันเลยสรุปได้หลายตัว
แล้ววันนี้เดี๋ยวปูวันนี้
มันงวดนี้เจ็ดมาสิบหกมาหน่วย
เจ็ดมาสิบหกมาหน่วย
มันมันเป็นลักษณะแบบงวดแปดแปดนะ
อืม
มันเลยได้สี่นอกจากมันก็บ่หลายตัวมีแต่สองตัวสามตัวเท่านั้น
สาธุออกทั้งบนทั้งล่างเลย
นี่นะครับเนาะ
แต่ละงวด
นี่ครับผม
ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับพร้อม
นี่ครับผมล่างอย่างเดียวครับผม ล่างอย่างเดียวห้ามกลับครับผมปูบอกนะครับเนาะ